สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายน 2568 นะครับ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาที่นะครับลานตมนะครับ มาขอพรขอโชคลาภกับอ้ายบุญมีนะครับ สาธุเด้อผู้ใดเข้ามานะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของอ้ายบุญมีนะครับ นี่ครับถือว่าเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นให้โชคให้ลาภนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะขอ ถวายน้ำกันเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็มีน้ำแดงเด้ออ้ายเด้อ นู่นนะน้ำก็หมดแล้วเด้ออ้ายเด้อ ก็ขอให้ ลูกหลานได้โชคได้ลาภเด้อลูกหลานจะซื้อน้ำซื้อผลไม้มาถวายให้นะครับ อยากกินข้าวเหนียว ลาบก้อยก็บอกเด้ออ้ายเด้อ วันนี้มาขอ รัฐบาลไทยมื้ออื่นเด้อ วันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ วันนี้ก็มีน้ำแดงเด้อ อ้ายบุญมีนะครับ มีแต่น้ำแดงเด้อมาถวายให้มารับเอาเด้อไปสู่ลูกสู่หลานกินเด้อ เบิ่งนำกันเด้อครับเด้อตัวเลขที่จอมปลวกนะครับของอ้ายบุญมีนะครับ เป็นเลขหยังครับข้างบนนะ ซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อ8อะไรครับ852หรือเปล่าครับ เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นจุดใส่ธูปให้นะครับ สาธุเด้ออ้ายเด้ออ้ายก็บ่ให้โชคมาหลายงวดนะครับ งวดนี้ก็ขอเด้องวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภกับอ้ายเด้อมื้อนี้ ไก่อ้ายจุดใส่ธูปมันคือเก่าเด้อ มันนี้ก็มีน้ำแดงกับยาสูบเด้ออ้ายเด้อให้สูบยา สูบยาใจเย็นๆนะครับคอยเขียนเลขให้เด้อให้แตก3ตัวเด้อ รัฐบาลไทยมืออื่นเด้อ16 มิถุนาเด้ออ้ายเด้อ ต่อยาเพิ่นสูบนะครับ มาเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับ ที่จอมปลวกนะครับ FC ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับเพื่อแบ่งปันตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ บริเวณจอมปลวกนะครับสมัยแตะกอนนะครับเพิ่นได้เงินแสนเงินล้านกับบริเวณนี้นะครับ เอาให้ได้ดังๆให้เก่าเด้ออายเด้อให้10 บานซา5 บานลือคือเก่าเด้อ ลมก็แรงๆนะครับ เบาๆเด้ออายเด้อ ตกใจให้กันนี่นะ ถ้าอยากกินข้าวเหนียวลาบก้อย ก็ให้แตก3ตัวเด้ออายเด้อเดี๋ยว บุญธรรมนำโชคจะมาถวายให้เด้ออายเด้อขอให้แตก3ตัว รัฐบาลไทยมื้ออื่น16 มิถุนายน 2568 ให้เขียนใส่ถูกอันนี้เด้อ อ่ะเดี๋ยวมาเล่ารุ่นกันนะครับว่าอ้ายบุญมีเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ ตั้งไว้ใกล้ๆยาสูบนี่นะครับให้เพิ่นสูบยาให้เพิ่นเขียนเลขให้พร้อมนะครับ แนวทางของอ้ายบุญมีนะครับ ขอโชคๆมันหมานเด้อมื้ออื่นนะครับ เอาชัดๆเด้ออ้ายเด้อ ลูกหลานแห่งปึกแห่งหนา จะเขียนให้เป็นปริศนาเด้อ ต้องมาเขียนคือจอจานเด้อ ซอยกันเบิ่งนะครับเด้ออ้ายบุญมีตัวเลขเพิ่นเขียนให้ตัวใดนะครับ เป็นเลข8หรือว่าเลข3น่าจะเป็นเลข8นะครับ รอเพิ่นเขียนให้ชัดเจนนะครับ FC ท่านใดนะครับ ที่ยังไม่มีโชคนะครับ กะยาเพิ่งท้อแท้เด้อครับเด้อ ชีวิตต้องเดินต่อไปนะครับเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ รัฐบาลไทยพรุ่งนี้นะครับ16 มิถุนายน 2568 นะครับ อ้ายบุญมีกำลังจะเขียนให้ตัวแรกนะครับ เอาชัดๆเด้ออ้ายเด้อ ก็มาคือหนาคนแท้บัดนี้ เอาชัดๆเด้ออ้ายเด้อ ยังปึกแห้งนาอยู่มันเป็นเด็กหยังกะครับอันนั้น ตัวแรกเป็นปริศนานะครับ คล้ายๆเลข3หรือว่าเป็นเลข8นะครับ FC ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ เพราะว่าแอดมินบ่เข้าใจนะครับอ้ายบุญมีจักเขียนให้ เลขหยังนะครับ เอาชัดๆเนี่ยอ้าย ระหว่างนะครับ อ้ายบุญมีกำลังเขียนตัวที่สองนะครับ ให้มาดูที่จอมปลวกนะครับ นี่ครับ มันจะเบิ่งอยู่ในแท่นนี้นะครับ เพิ่นเคยได้โชคได้ลาภนะครับ เพิ่นเคยให้โชคเงินล้าน บริเวณแท่นนี้นะครับ แต่ตัวแรกนะครับ อ้ายบุญมีเขียนให้เป็นปริศนานะครับ คล้ายๆเลข 3 ไม่เลข 3 ก็เลข 8 นะครับ กับพิจารณาเด้อครับเด้อ เพราะว่าเพิ่นเขียนให้บ่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวต่อไปนะครับ ตัวที่สองนะครับ เพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ เพิ่นให้ปริศนากะตีเป็นปริศนาเด้อครับเด้อ เห็นเป็นตัวใดก็ขอให้โชคดีนะครับ คือจั่งตัวเลขมันทับกันนะครับ เป็น 38 นะครับ ตัวแรกนะครับ ประมาณเกือบ 10 วันนะครับ ที่ไม่ได้เดินทางมานะครับ ไปเดินทางมาขอพรขอโชคลาภกับอ้ายบุญมีนะครับ ประมาณ 10 กว่าวันนะครับ มื้อนี้มีโอกาสนะครับ ก็ต้องได้เดินทางมานะครับ เอาชัดๆให้แน่อ้ายบุญมี มีแต่โตเป็นปริศนานะครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อซอยกันเบิ่งนะครับ คือเพิ่นเขียนเป็น เลขไทยบ่ครับ มันเป็นตัวที่สองเป็นเลข1บ่ครับ หรือว่าเลข9นะครับ แต่เป็นปริศนาทั้งหมดนะครับ ตัวแรกนะครับ เลขมันทับกันนะครับ คล้ายๆ38นะครับ ตัวที่สองนะครับ เหมือนจะเป็นเลข1นะครับ บ่เลข1กับเลขเก้านะครับ กับพิจารณาด้วยครับเด้อ ซอยกันเบิ่งนะครับ เพราะว่าอ้ายบุญมีเพิ่นเขียนให้เป็นปริศนาคักนะครับ เพิ่นเขียนตัวเลขให้บ่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่3นะครับ มันเลขหยังละอ้ายบุญมี8189แม่นบ่ครับ ซอยกันตีเลขปริศนาของอ้ายบุญมีด้วยครับเด้อ แอดมินก็เพิ่งเห็นนะครับ ตัวเลขนะครับ ปริศนาแบบนี้นะครับบ่เคยเห็นจักเทื่อนะครับ หรือว่าเพิ่นเขียนให้เป็น เลขไทยนะครับ ตัวที่สองถ้าเป็นเลขไทยจะเป็นเลข1นะครับ ตัวที่3ชัดเจนอยู่นะครับ ตัวที่3เป็นให้ชัดเจนนะครับ แต่ตัวแรกก็ชัดเจนนะครับ เป็นปริศนานะครับ ซอยกันเบิ่งเอาเด้อครับเด้อผู้ใดเห็นเป็นตัวใดนะครับ ซอยคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อเพื่อแบ่งปันตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ816หรือว่าจะเป็น896นะครับ ไม่งั้นก็จะเป็น316นะครับ316 816หรือจะเป็น396นะครับ แต่แรกตัวสุดท้ายนะครับเพิ่นเขียนให้ชัดเจนนะครับเป็นเลข6นะครับ ตัวสุดท้ายชัดเจนนะครับ ผู้ใดเคยเห็นเลขธูปลักษณะแบบนี้ซอยคอมเมนต์มาด้วยครับเด้อ สำหรับแอดมินกตีเป็นนะครับ เป็น8นะครับน่าจะเป็น8ตัวแรกนะครับ816หรือว่าจะเป็น896นะครับ เอาตัวเลขเพิ่นว่าเป็นปริศนานะครับ เพิ่นนำมาเขียนให้แบบนี้ผู้ใดเคยเห็นนะครับซอยคอมเมนต์มาด้วยครับเด้อเป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภ ของอ้ายบุญมีนะครับ บุญธรรมตีบ่ถูกนะครับซอยคอมเมนต์มาด้วยครับเด้อเพราะว่าเพิ่งเจอตัวเลขแบบนี้ครั้งแรกนะครับ เป็นตัวเลขแนวทางของอ้ายบุญมีนะครับ ตัวเลขต้องมาทับกันนะครับ ตัวเลขมันทับกันนะครับ ตัวที่3ก็นึกว่าจะเป็นเลข6นะครับ ก็เหมือนเลข9นะครับอาจจะเป็น69นะครับ หรือเพิ่นจะให้ลอตเตอรี่รางวัลที่1กับบลูนะครับ อาจจะเป็น38 38169 อ่ะซอยคอมเมนต์มาด้วยครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ แต่ตัวเลขของอ้ายบุญมีเป็นปริศนานะครับเอาให้เบิ่งชัดๆอีกรอบนะครับ ให้ตีเอาเด้อครับเด้อเพิ่นเขียนให้แบบนี้นะครับ ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของอ้ายบุญมีนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามานะครับก็ตีเอาเด้อครับเด้อตัวเลขของอ้ายบุญมีเพิ่นเขียนให้แอดมินก็ตีบ่ถูกนะครับ เพราะว่าเพิ่นเขียนหนังสือทับกันนะครับ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ สวัสดีครับ